หลังจากที่คุณไอรัชนกเนี่ยนะครับ ถูกดำเนินคดีนะครับฐานความผิด นะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย แกมีการไปให้สัมภาษณ์กับสื่อบางสื่อนะครับแกบอกว่า เหมือนกับว่าเอ๊ะไอ้หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันเป็นตัวปัญหามันเหมือนกับมามาทำร้ายทำลายคนอื่นเขาทำร้ายคนเห็นต่างอะไรประมาณนี้นะ คือฟังได้คร่าวๆมันเป็นแบบนั้นนะครับจากนั้นมาเนี่ยนะครับคุณไอซ์เนี่ยก็มาบอกว่า เหมือนกับว่าเอ๊ะมาตรฐานในการดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันใครก็ดำเนินคดีก็ได้เหรอใครไปแจ้งก็ได้เหรอนี่คือปัญหา นะครับและที่สำคัญที่สุดแกบอกว่า เนี่ยอย่างศาลคราวที่แล้วเนี่ยศาลชั้นต้นตัดสินไปเนี่ยจำคุกแกหกปีเนี่ยก็จะดูซิว่าคราวนี้เนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ยจะจะว่ายังไง นะครับแต่แกก็บอกแกก็เสียวๆอยู่นะ ก็เสียวอยู่ว่าแกจะโดนนะประมาณนี้นะครับแกก็บอกว่าเนี่ยดูที่ผู้แทนที่มีประชาชนเลือกมาตั้งห้าหมื่นเสียงเนี่ยก็จะโดนโดนแบบเนี้ย คือผมก็จะพยายามบอกคุณไอซ์ว่าคุณไอซ์ครับคุณทำตัวคุณเอง คุณไปเล่นเองทำเองแล้วถ้าคุณทำเองโดนเองมันไม่เท่าไหร่ไง แต่คนอื่นมันไปโดนด้วยที่คนเขาเชื่อคุณอย่างเงี้ย นะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณไอซ์รัชนกเนี่ยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวโอชนิดที่เรียกว่าเรียลไทม์เลยอ่ะ คือแกบอกว่าตอนนี้แกหายใจไม่ทั่วท้อง นะแกหวาดหวั่นอยู่ว่าแกจะโดนเหมือนกับทนายอานนท์ นะครับคือพูดง่ายๆว่าทนายอานนท์นี่ก็อีกอีกอีกคนหนึ่งนะครับที่ ขึ้นไปบนเวทีปราศัยแล้ว ไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองนะ หรืออาจจะพูดเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่เนื้อหาหลักใหญ่ใจความทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทนายอานนท์ใส่ร้ายใส่ความ บิดเบือนข้อมูลพูดเท็จเกี่ยวกับเรื่องสถาบันทั้งหมด มีการใช้ภาษา บ้านๆมีการใช้ถ้อยคำที่รุนแรง แล้วก็นำเรื่องที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยขึ้นไปปราศัยอยู่บนเวที นี่มันคือชนวนที่ทำให้คนที่อยู่ข้างล่างเวทีหรือคนที่เสพสื่อ นะครับดูไลฟ์สดของคุณอานนท์ คุณอานนท์นำพาเนี่ย แล้วเขาเชื่อเขาก็เชื่อปุ๊บ ก็อย่างที่เราเห็นนะเด็กๆมันก็ตามไป ลุงตะวัน เพนกวิน ไม้ระยอง น้องคนนั้นหลานคนนี้ ไอ้พวกที่หนีไปอยู่ต่างประเทศมันก็มาจากชุดเดียวกันหมดเพราะเราจะเห็นเราจะเห็นชุด ภาพ ต่างๆนะครับอย่างเช่นกรณีสภ.อะไรประตูน้ำจุฬา จุฬาลงกรณ์หรือจุฬาภรณ์อะไรที่ที่ไปเทอาหารหมาอยู่หน้าโรงพัก ที่ไปยืนตะโกนท้าทายเปิดเครื่องขยายเสียงในสถานที่ราชการแล้วก็ไปเล่นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เนี่ยมันมันมันเกิดจากคนกลุ่มนี้ที่มันไปสื่อสารไปส่งแมสเสจให้กับเยาวชน โอ้โหตอนนั้นติดคุกกันไปหลายคนครับหนีออกนอกประเทศก็ไปหลายคน แล้ววันนี้คุณรัชนกเองเนี่ยก็ออกมาบอกเองว่าหายใจไม่ทั่วท้องกลัวจะโดนเหมือนกับคุณอานนท์นำพา แล้วคุณอานนท์นำพาเนี่ยนะครับก็เป็นทนายความอาชีพเป็นทนายความวิชาชีพ ทุกวันนี้นอกจากจะติดคุกไปแล้ว ยังถูกลบชื่อออกจากสภาทนายความคือพูดง่ายๆว่าไม่มีโอกาสกลับมาใช้วิชาชีพของตัวเองเหมือนเดิมในฐานะเป็นทนายความวิชาชีพ แต่ยังสามารถหากินในฐานะที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายได้อยู่แล้วผมถาม พวกเรากันทั้งนิดหนึ่งว่าไอ้คนที่มันมีประวัติล้มเจ้าไอ้คนที่มีประวัติ นะครับเอาเรื่องไม่จริงขึ้นไปด่าเจ้าด่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินคุณว่าบริษัทไหนมันจะกล้าจ้างวะ มีทางเดียวที่คุณอานนท์นำพาจะทำได้นะครับ ก็คือกลับตัวกลับใจและไปรับติวนะฮะรับติวกับพวกน้องๆว่าเนี่ยจะสอบตั๋วทนายต้องต้องดูอะไรต้องดูยังไงหรือไม่ก็ต้องแบกเต้าหวยหรือไม่ก็เป็นป๋องแปงย้อมผ้านั่นนะหรือไม่ก็เป็นแปะขายก๋วยเตี๋ยวนั่นนะมันถึงจะทำได้ แต่กลับไปใช้วิชาชีพที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมาเนี่ยเป็นศูนย์หมดแล้ว ไม่มีบริษัทห้างร้านไหนกล้าจ้างเลยนะครับ เพราะว่าคนมีประวัติแบบนี้เนี่ยแล้วมันไม่ใช่ประวัติธรรมดาไอ้ประวัติลักวิ่งชิงปล้นเนี่ยมันยังพออืมนะ ไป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 อะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไง แต่นี่ ลามปามไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดของประเทศ ผมถามว่านายจ้างคนไหนมันจะกล้าเอาไว้วะ กล้าชุบเลี้ยงไหมวะ ไอ้ห่าตายอย่างเดียวเลยนั่นน่ะโดนเพ่งเล็งเลยนั่นน่ะ จริงไหมอันนี้คือความน่ากลัวคือเป็นสิ่งที่ไม่ควรยุ่งแล้วคุณไอซ์นะครับก็ดันไปยุ่งเรื่องพวกนี้ ถ้าคุณไอซ์ไปโพสต์หรือไปพิมพ์ นะครับคำพูด ก๊อปปี้มาจากคุณอานนท์หรือไปแชร์ของคุณอานนท์เข้าไปผมบอกเลยคุณไอซ์ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดครับ ผมถึงบอกไงครับว่าผมเสียดายคุณไอซ์รัชนกมากน้องเขาเป็นคนเก่ง นอกจากจะเก่งแล้วกล้าด้วยแต่เผอิญใช้ความรู้ความกล้าหาญไปในทางที่ผิดๆแล้วสุดท้ายก็โดนแบบนี้ ล่าสุดนะครับก็น่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดธันวาคม เดิมทีเนี่ยเป็นวันเป็นเดิมทีเนี่ยแกต้องฟังคำพิพากษาเดือนตุลาคม ที่ผ่านมาแต่ว่ามันเปิดมันเปิดสมัยประชุมสภา นะครับแล้วก็ แกก็ขอเลื่อน นะครับขอเลื่อนศาลเลยเลื่อนนัดให้เป็นวันที่สิบเอ็ดธันวาคมไปฟังคำพิพากษาซึ่งก็ประมาณเดือนหน้านะอีกไม่กี่วันนะผมบอกตรงๆนะเสียวแวบเลย คือคนที่ไปพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย นะครับผมเชื่อว่า กษัตริย์เนี่ยนะครับในหลวงเนี่ยคงพระองค์ทรงไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ นะแต่ว่ากฎหมายก็คือกฎหมาย นะครับกฎหมายก็คือกฎหมาย ถ้าวันนี้คนที่ไปให้ร้ายนะครับใส่ร้ายใส่ความสถาบัน ใส่ร้ายใส่ความพระมหากษัตริย์พระราชินีองค์รัชทายาท แล้วมีการอภัยโทษให้ไอ้พวกนี้ก็ไม่เข็ดนะเดี๋ยวมันก็มาขึ้นมาใหม่ ตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยตัวอย่างให้ดูเลยเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดู เนี่ยคนประเภทนี้ นะครับพูดวันนั้น แบบหนึ่งมาพูดวันนี้อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวไปฟังกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะฝากบอกน้องๆเยาวชนทุกคนนะครับ ที่นะฮะ กำลังหลงเชื่อ กับพรรคการเมืองบางพรรคกับนักการเมืองบางคนเนี่ยขอให้น้องๆเนี่ยหันกลับไปมองหน้าพ่อแม่ ให้หันไปดูหน้าพ่อแม่หันไปดูชื่อโรงเรียน หันไปดูชื่อครูบาอาจารย์ จะคิดจะทำอะไรเนี่ย จะต้องดูหน้าคนเหล่านี้ไว้ก่อนอย่าทำให้เขาเดือดร้อน หนูจะติดคุกติดตารางมันตัวหนูแต่คนที่ต้องตอมใจเนี่ยคือพ่อคือแม่ เขาจะเอาหน้าไปมองใครได้ ถ้ารู้ว่าลูกตัวเองเนี่ยต้องไปติดคุกติดตารางเพราะอะไรครับ เพราะไปอยู่ในกลุ่มล้มเจ้าไปอยู่ในกลุ่มที่นะด่าเจ้าโดยที่ไม่มีข้อเท็จจริงอะไรเลยใช้ความรู้สึกมโนไปเรื่อยๆแล้วพ่อแม่จะคบกับใครได้แล้วออกจากคุกมาคุณคิดว่าไม่ต้องออกจากคุกแล้วอยู่ในคุกก็เดือดร้อน ครอบครัวต้องไปเยี่ยมต้องไปสารทุกข์สุขดิบต้องหาเงินเอาไปใช้จ่ายอยู่ในเรือนจำเอาไปใช้จ่ายอยู่ในสถานพินิจ คิดดูว่าพ่อแม่มีความสุขไหม เป็นลูกที่ดีไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือเก่ง เป็นลูกที่ดีนี่ท่านจะทำให้พ่อแม่เดือดร้อนถือว่าใช้ได้ ผมอยากจะฝากบอกถึงเยาวชนทุกคนนะครับ อย่าหลงเชื่อพวกนักการเมืองหรือพรรคการเมือง ที่วันวันหนึ่งเอาแต่จะล้มเจ้าอย่างเดียวอย่าไปเชื่อ หันหน้าหันตาตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือแล้วให้เรียนให้จบ ให้พ่อแม่ได้มองเห็นว่าเราสวมชุดครุย ให้ท่านได้สวมกอดแล้วไปทำงานหรือไปท่องเที่ยวเพื่อไปค้นหาตัวตนและกลับมาทำงานเป็นคนดีในสังคมไทยต่อไป ต้องอย่าลืมนะครับทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย สำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์เยอะๆให้เยาวชนให้คนอื่นเขาได้ฟังบ้าง นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ